5 นิสัยที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์มากกว่าเดิมจนใครๆก็อยากเข้าหาคุณเป็นนิสัยอะไรไปดูกัน 1. มองโลกในแง่ดีหรือคิดบวกค่ะ การมีแนวคิดที่เป็นบวกนะคะ จะทำให้เขารู้สึกว่าคนคนนี้น่าดึงดูดค่ะ แต่ถ้าคุณนะคะมีความคิดในแง่ลบมากจนเกินไปบ่นอะไรเล็กๆน้อยๆรอบตัวไปหมดเนี่ยมันจะทำให้เสียบรรยากาศและทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอึดอัดได้ค่ะ 2. ใส่เสื้อผ้าที่คุณมั่นใจและสบายใจค่ะ การที่คุณใส่เสื้อผ้าที่ตัวเองมั่นใจนะคะท่าทางความมั่นใจเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่าดึงดูดและมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ 3. การดูแลตัวเอง ซึ่งการดูแลตัวเองของเราไม่ได้หมายถึงเรื่องหน้าตา แต่สิ่งสำคัญของเราก็คือความสะอาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า รีดผ้าสักหน่อย มีการสระผมนะคะ ผมจะได้ไม่ยุ่งเหยิงหวีผมซะหน่อย คือความสะอาดอะสำคัญและมันจะเป็นสิ่งดึงดูดอย่างหนึ่งค่ะ 4. เป็นตัวของตัวเอง การที่เราจริงใจต่อตัวเองนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถจริงใจต่อผู้อื่นได้ และเขาจะสัมผัสได้เช่นกันค่ะ และ 5 นะคะ การเป็นผู้ฟังที่ดีหนังสือหลายเล่มที่เราอ่านมา